สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่า วันหยุดพักผ่อนตื่นขึ้นนะครับ อ่า เหมือนเดิมเลย มีอยู่สองด่าน ไอ้พวกด่านปลดล็อกตัวละครเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ปลดล็อกร่างจริง โอเค ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ สิ้นสุดวันหยุด อ้าย จะวันจันทร์แล้วสินะ มามามาเคลียร์อะไรเคลียร์อะไร ไป เอาอย่างลบไปก่อน ไหนดูซิใส่บอกไปด้วยไป ซัดมัน ซัดมันอีก เร็วใส่บอก เออนั่นแหละ ไปยังลบอีก ยังลบอีกก้อนหนึ่ง เออใส่บอกตบมัน โอเคฟาร์มตังรอเลยตอนนี้ ช็อกโกล่าไปยิงหน่อยแล้ว ยิง ตุ้ม โอเค เอาอูเบอร์ไปหมดนั่นแหละ เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ น้องชื่อว่าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละอ๋อ ดาจิ ดาจิ ใช่เลย ดาจิอีกตัว โอเค ผมไม่รู้หรอกว่า บอสหน้าตาเป็นไง โอเค รู้ละ อ่า เขาเป็นพนักงานออฟฟิศปะ โอเค นั่นแหละ เอ้ย เรามาเยอะด้วยนะ ตัวที่สองละ ตัวที่สาม สามตัว อ๋อ ลูกน้องมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาคือ มันตีแรงหรือเปล่า ดูแล้วก็ไม่น่าแรงนะ เน้นจำนวนสินะ อ่า รู้สึกว่าแชทบอกว่า ไอ้พวกที่เน้นจำนวนเนี่ยจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ไปไป โดนผลักไว้หน่อยแล้ว ไปเคลียร์มัน โอเค เท่านี้ลูกน้องก็หมดละ <laughs> เฮ้ย ก็หมดให้หน่อยดี ไม่ต้องวิ่งออกมาแล้ว โอเค โดนผลักไปสอง เหลืออีกหนึ่ง ที่ยังไม่น็อกแบ็กนะ เดี๋ยวลองมังกรพ่นไฟใส่เลย เออ มังกรพ่นหน่อยแล้ว เออ โดนหรือเปล่านะ ไม่น่าโดน น่าจะโดนแค่กอริลลา ไปลุมตบมันแล้ว ตบไม่โดนอะ มังกรน่าจะโดนละ เออ โดนหนึ่ง น่าจะโดนสามแหละ แต่มันไม่โดนผลักอ่ะ เฮ้ย ไปละ โอเค เหลือตัวสุดท้าย กับ ลูกน้องที่เป็นเทพที่น่ารำคาญ ไป ซัดมันช็อกโกแลต ยิง เออ มันตายก่อนละ โอเค ไปเคลียร์ด่านเลย นั่นแหละ เลือดด่านมีประมาณ เฮ้ย ด่านอะไร เลือดป้อมดิ เลือดป้อมมีประมาณสี่แสนสินะ แป๊บเดียวแหละ โอเค เคลียร์ ได้ไหม โอเค ไม่ได้ ไปต่อด่านสองเลยแล้วกัน ด่านสอง อ่า เป็นบ้าคลั่ง ศัตรูเยอะกว่าเดิมไหมไปเลยไป โอเค มาครับ รู้สึกว่าด่านสุดท้ายของการปลดล็อกแมวมันจะเป็นไอ้โถงบ้านนี่ตลอดเลยนะ พื้นหลังอะพื้นหลังอะ ไม่เป็นไร ก็สวยดี โอเค รอบนี้เป็นพวกตัวเล็กๆมาก่อนฮะ อ้าวบอสมันออกมาเลยเหรอ อืม เดี๋ยวรอดองตังก่อน เอาช็อกโกแลตไป ช็อกโกแลตบ้าอะไร ไซบอร์กไปเคลียร์ก่อน ไซบอร์กกับตากล้องไป เอ้ย เฮ้ย มันเป็นตากล้องหรือช่างภาพอะเออช่างมาเถอะ ไป อย่าลบไปแทงหน่อยเรา อ๋อสามตัวเหมือนเดิมเลยฮะ รอบนี้มันต้องมีอะไรพิเศษอะมันน่าจะ โหดขึ้นปะ เออ โหดขึ้นอยู่ เฮ้ยหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเค เดี๋ยวรอมังกรเดินไปถึงก่อน เอ้ย โอเค รู้ละ มีอะไรที่เปลี่ยน มีอะไรที่เปลี่ยนไป วันวันสีดำเหรอ อ่า อันนี้แหละน่าจะตื่นเต้นขึ้นเยอะ ช็อกโกล่าไปช่วยเคลียร์หน่อยเร็ว เดินไปหน่อย ซัดวันบันเลย เออ ชาร์จธนู ยิงไป เออ กระเด็นแล้วหนึ่งรอบ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าบันบันเข้ามาไม่ถึงตัวอะโอเค ไป ตบมัน ตบมัน ไอ้พวกลูกน้องมันไม่ค่อยเถื่อนอะลูกน้องมันตัว ฮะ สองตัวเลยเหรอ บันบันดำกับบันบันแดง ถ้าเอาบันบันขาวมาด้วย จะเริ่มน่าเกลียดแล้วนะ เอามาแค่สองตัวก็พอ โอเค เอาดาจิไป ดาจิชนะทางบันบันอยู่ ดาจิชนะทางตัวลอย ซัดเลยดาจิ เออ มันดันกระเด็นตอนดาจิโจมตี เยี่ยมจริงๆ ไปเคลียร์เลยน้อง ดาจิฟาดหน่อยเร็ว ดาจิฟาดหน่อยเร็ว เออ อย่างน้อยก็โดนบันบันดำ แต่ บัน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 มันแพ้ทางอยู่นะ เพราะช็อกโกแลตกับดาจิมัน ตี เราพูดไงช็อกโกแลตมันตีดำกับแดงแรง ส่วนดาจิตัวตัวดอยแรง ก็เข้าทางผมอยู่ โอเค บันบันโดนไป โอเค โอ้ย นึกว่าจะไป บันบันดำเลือดเยอะกว่าบันบันแดงเหรอ เออ น่าจะเยอะกว่าละ โอเค มันไปละ ที่เหลือก็แค่เจ้าบอสสามตัว ไป เจ้าพนักงานออฟฟิศ มันละ โดนไปดิ เหมือนไม่ค่อยสะกิดมันเลยฮะ เผาไป เออ อ่า เหมือนมันไม่เป็นไรเลยอะ รับ damage หน่อยน้อง เออ นั่นแหละ เออ โอเค มันบินมาละหนึ่งตัว เหลืออีกสองสินะ ไป ช็อกโกแลตยิงมัน เออ มังกรเผาเร็ว โอเค มันก็ยังไม่ไปแฮะ รู้สึกว่า อ๋อ ไอสองตัวนี้มันเพิ่งมาทีหลังเนี่ย ไป โดนมังกรเผาไป เฮ้ย ไอหมาเหล็ก ไอหมาเหล็กนี่มันปัญหาแล้วเนี่ย ตั้งแต่มัน โอเคไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็หมาเหล็กไปแล้วหนึ่งตัว โอเคหมดเคลียร์ครับ ได้มังกรกับช็อกโกแลตเพิ่มพอดีเลย ไป ไปตบบ้านมันเลยแล้วกัน ไปซัดบ้านมัน เคลียร์มันเลย โอเค เคลียร์ละ เอ่อ อ่าได้มาละ ปลดล็อกราชินีพักร้อนร่างจริง แล้วก็สามสิบกระป๋องแมว โอเค เดี๋ยวผมไปดูร่างจริงมาก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ไม่ใช่ ร่างจริงก็เห็นอยู่แล้วนี่แต่ไปดูหน้าตามันดีกว่ากดผิดกดผิดกดผิด อ่าเมื่อกี้มันเป็นอะไรนะ เอาเป็นตัวแรปะ เอ๊ะ ปกติมันต้องขึ้นว่านิว ไม่ดิไม่ดิไม่ดิมันไม่ได้ขึ้นว่านิวนี่ อ๋อ อยู่ไหนอะ อ๋อ เฮ้ย แปลกๆ ผมไม่มีเหรอ แสดงว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อก ตัวละครมันมา มันไม่มีเลยเนี่ย มันไม่มีให้ปลดล็อกร่างจริง น่าจะไม่มี โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ